ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Simillie B นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะแบมก็จะมาสร้างบ้านเป็นบ้านสวนดอกไม้นะคะ เหมาะสำหรับซิม 1-2 คน อยู่กับน้องหมาหรือว่าน้องแมวก็ได้นะคะ 1 ตัว ในบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 1 ห้องนอน แล้วก็ 1 ห้องน้ำนะคะ ส่วนภาคเสริมที่แบมใช้สร้างบ้านหลังนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด2ภาคด้วยกันก็คือมีภาค season แล้วก็ภาค Cats and Dogs นะคะ เพื่อนๆทุกคนสามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้นะ แบมอัพลงแกลเลอรี่เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะทิ้งOrigin ID ไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่แบมทำเป็น voiceover เลยเนาะ จริงๆก็จะไม่ได้มานั่งพูดตลอดทั้งคลิป 18 นาทีนะคะ นานไป ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้แบมก็จะพยายามลงคลิปให้ได้อย่างน้อยนะคะ 1 คลิปต่อสัปดาห์นะ พยายามนะ เพราะว่าแบมก็เป็นคนที่สร้างนานเหมือนกัน ต้องใช้เวลานิดนึงค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวแบมก็จะปล่อยให้ทุกคนได้ enjoy กับ Speed Build อันนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ